ครับสวัสดีครับ ก็มาทำนะครับ มาทำโปรแกรม Present นะครับ วันนี้เราใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ตัวนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราวันนี้จะใช้ในเวอร์ชัน2010 นะครับ PowerPoint 2010 นะครับ ตอนดับแรกนะครับ ออกแบบก่อนครับ เลือก Template นะครับ มาก่อนนะครับ ไปที่ออกแบบนะออกแบบ นะครับ ตรงนี้ นะครับ ไปที่ออกแบบเสร็จแล้ว นะครับ เลือก นะครับ เลือก เทมเพลตที่เราต้องการนะครับ เอาเมาส์ไปชี้แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับตัวอย่าง นี้สมมุติว่าเอาตัว นี้ก็ได้นะครับ โอเค ได้มา1เฟรมนะครับ นี่นะครับที่ออกแบบ แล้วก็ไปที่เลือกเทมเพลตตัวนี้นะครับแล้วเราจะเลือกสี ก็ได้ นะครับ นี้แบบตัวอักษรตรงนี้ โอเค เมื่อได้มาแล้วนะครับ เราอยากได้เพิ่ม นะครับ คือภาพนิ่งที่1นะครับตรงนี้ นี่ภาพนิ่งที่1อยากได้ภาพนิ่งที่2 3 4ลงมา ครับแค่คลิกที่ภาพนิ่งที่1แล้วกด enter enter ขึ้นมาเพิ่มนะครับ โอเค นะครับได้ภาพนิ่งที่1แล้ว เสร็จแล้วก็ไปเอาเนื้อหามาใส่ ในเนื้องานของเรา นะครับหาย่อมันลงไปก่อน ทีนี้เนื้องานของเรานะครับ จะเข้าไปใน Google นะครับ ไปใน Google นะครับพิมพ์วันนี้นะครับจะทำเรื่องของ สัตว์ประจำชาติอาเซียนนะครับ สัตว์ประจำชาติ อาเซียน มาใน Google มา ทีนี้ละเราไปดูใน Google เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้จะมาทำ จะมาทำหน้านะครับ หน้าตัวนี้ก่อนครับ หน้าปกก่อน พิมพ์นะครับ นี่คือกล่องข้อความมันจะมีแถมมาให้ในเทมเพลตนะครับ มี2อัน คลิก เพื่อเพิ่มชื่อเรื่องครับ คลิกเลยครับ ลบดอกจันไม่ออกไม่เอานะครับ เอา สัตว์ สัตว์นะครับ ประชาชาติ อาเซียน เราจะเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีอื่นนะครับ drag เมาส์นะครับหรือต้องเตือนนะครับ double click ที่เส้นตรงนี้เลยเห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นประอย่างนี้ คลิกให้เป็นเส้นตรงหรือ double click คลิกเป็นเส้นตรงเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ที่เป็นเส้นตรงเลือกรูปแบบ คลิกเป็นรูปแบบตัวอักษรสีอื่นได้เลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ คลิกที่รูปแบบนะครับแล้วก็เปลี่ยนโดยไม่ต้องเป็นต้องไปแก้ครับแล้วเลยรูปแบบอัตโนมัติ นะครับให้มันเป็นเส้นตรงก่อนนะครับเราถึงจะแก้ได้ โอเคนะครับ มาเรียก เป็นผู้จัดการออนไลน์ดูสิ ถ้าออกจาก เว็บก็ได้นะครับเลือกไปทีละหลายๆเว็บ ประเทศไทยแน่นอนนะครับต้องเป็นช้างแน่ โอเคได้มาแล้วนะครับ ทำปกเสร็จแล้ว นะครับ ก็เอาชื่อ ก่อนนะครับ จัดทำโดย ครับ ทำโดย enter ลงมามันคล้ายๆกับ Word จัดทำโดย ชาย เอา อะไรดี ชายสันติ โสภาวงศ์ โอเค ทีนี้ คนหนึ่ง ครับ เด็กชาย อนุชา สาวง โอเค คลิกที่เส้นเหมือนเดิมนะครับ เหมือน Word นะครับไปที่หน้าแรกนะครับเลือกตัวนี้ ทีนี้มันเล็กไปถ้ามันเล็กไปนะครับ มันเล็กไปเราเพิ่ม นะครับ นะครับ ปึ๊บ เอาเป็นกึ่งกลางดีไหมกึ่งกลางนี้ นะครับไปรูปแบบ เปลี่ยน ตัวหนังสือ อ้าว แต่ว่าหน้าปกเรายังจืดชืดอยู่ใช่ไหม เอารูปมาใส่ดีกว่านะครับ เอารูปช้างมาสิ เอารูปโลโก้ AEC ดีกว่าAEC AEC เด็ดละช้ามา เขาลอกรูปภาพมานะครับ เขาลอกรูปภาพมาเลย มาวาง ปึ๊บ มาโลโก้อาเซียนได้แล้ว นะครับ รูปสัตว์เราล่ะ รูปช้างมา เลือกคัดลอกนะครับ คลิกขวาที่รูปนะครับเลือกคัดลอก แล้วมาวางเลย เอามา ทำหน้าปกเฉยๆนะครับ มาหลายๆอัน เป็นตัวอย่างเฉยๆ ทีนี้มีอยู่3รูปทำทับกันซ้อนกันอย่างนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่รูปนะครับมาเอาพื้นหลังออก ไม่เอาแบบกลับไปทำอะไรผิดก็ตามนะครับเราทำการ undo ในปุ่มนี้นะครับ คำสั่งย้อนกลับ หรือว่าจะเอาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับดับเบิลคลิกที่รูปนะครับไปที่รูปแบบ จะมีกรอบให้นะครับให้เราเลือก เลือกออกทีละตัว เพื่อความสวยงาม ได้แล้วครับ อ้าวทำไมมันบังตรงนี้ เล็กลงนี่ครับการลดนะครับตัวอักษรนะครับที่หน้าแรกแล้วก็ลดตรงนี้เลย ครับ ปึ๊บ โอเคลองเล่นดูครับเล่นดูปุ่มนี้การนำเสนอภาพนิ่งหรือไปที่ การนำเสนอก็ได้นะครับการนำเสนอตรงนี้ นะครับ เลือกตั้งภาพนิ่งปัจจุบันก็ได้ปึ๊บ เล่นมา โอเค มีเอฟเฟกต์ยังไม่ใส่เอฟเฟกต์ อันที่สองนะครับ ที่สองประเทศอะไร เอาอะไรประเทศแรกประเทศไทยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าปก ทำปุ่ม นะครับแทรก รูปร่าง นะครับแล้วก็เลือกอะไรก็ได้นะครับผมเลือกตัวนี้นะครับ ไปแบบรวดเร็วนะครับ ไม่ได้เลือก ปึ๊บ โอเค เข้าสู่ระบบพิมพ์เข้าไป เข้าสู่ระบบ โอเค เข้าสู่ระบบเปลี่ยนนี่ครับเข้ารูปแบบเปลี่ยนสีอื่นสิ เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ ดับเบิลคลิก ที่ปุ่ม คือการสร้าง action นะครับดับเบิลคลิกที่ปุ่มให้เป็นเส้นตรงขึ้น cursor อย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วไปที่แทรก เลือกการกระทำนะครับเมนูแทรกแล้วก็การกระทำ เลือก เชื่อมโยงหลายมิติเห็นไหมครับ เลือกเชื่อมโยงหลายมิติ แล้วก็เลือกหน้าที่เราจะเชื่อมโยงไปนะครับ มันจะเป็นหน้าที่2นะครับภาพนิ่งที่2หรือ เลือกถัดไปก็ได้ เพราะว่าเป็นภาพที่2เป็นภาพที่ถัดไปแล้วแต่ว่าจะสาธิตการทำเรื่องภาพนิ่งนะครับ โอเคที่ลองเล่นดูสิครับไปที่ปุ่มนี้นะครับจะเล่นง่ายๆครับตรงนี้เลย ปึ๊บนะครับถ้าเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บมันจะขึ้นรูปมืออย่างเงี้ย เห็นไหม ตรงนี้นะครับจะขึ้นรูปมือ นะครับ คลิกเข้าไป จะมาหน้าที่2ทันทีนี่คือหน้าที่2แล้วนะครับ